หิวดูหิว
ครับขอบคุณครับ
พี่ท็อปอยากกินเหรอ
อยากกินครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ขออนุญาตป้อนผู้ชายแป๊บนึงเนาะตัวเอง
โอ้ยตามสบายเลยครับขอบคุณครับ
เจ ม
เป็นเกียรติมากครับ
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะพี่
อร่อยครับ
เอาผักด้วยผักแก้มหน่อยผักค่ะ
อืม
อืมผมกินคุกเกอร์มาผมชอบกิน
กินพริก
โอ้ย
พี่ท็อปกินพริก
เขาชอบอะไรแซ่บๆไง
ดูเล่นใหญ่โอ้ยพี่ท็อปกินพริก
จริง
มึงเล่นใหญ่หน่อยสิ
ฮะ
พี่ท็อปกินพริก
เอ้ยพี่ทับกินบูมอุ้ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแพ้เสียงในหัว
คุณพี่
คุณพี่จ๋าขอราคาเ
ขายยังไงครับเนี่ย
ขายยังไง
ลย
ขายยังไงอะครับ
ขายยังไง
สวัสดีครับจากไส้กรอกอีสานจากร้านแม่ทวีส้มอีสานนะครับ เฉพาะในไลฟ์ของเทศกาลเจนนี่นะครับเรามีตะกร้านะครับปกติขายอยู่ที่กิโลละ350 บาทครับสำหรับวันนี้นะครับลดราคาอยู่ที่250ครับผม
โอ้โห
กิโลละครับ
มันต่างกันไหมครับเนี่ย
พี่มันต่างกันไหม
มันต่างกันไหมครับเนี่ยมันมีสองอัน หรือว่ามีแบบเดียวครับ
ดูครับพี่
ที่
เอาเช็ดเอ้ยเอาซ่อมให้หน่อย
เป็นที่ปักตะกร้าครับจะเป็นแบบสูตรหมูล้วนแต่ส่งไปจะเป็นสองสูตรใช่ไหมครับ
ใช่
จะเป็นแบบมีผสมวุ้นเส้นด้วยครับแล้วก็เ
เมื่อกี้ของพี่ผสม
เมื่อกี้วุ้นเส้นใช่ไหมอันนี้
ป็นแบบหมูล้วนครับ
ตอนนี้หมูล้วน
คือวุ้นเส้นแน่เลย นี่หมูล้วน
เยอะจังแม่หรอครับ
ราคาไหนตอนนี้
ซ่อม
ส้ม
โอ้โห
ขอบพระคุณมากเลยครับ
เอ็นดูแกมาเดี๋ยวหนูชิมให้นะ
ครับผม
เฮ้ย
ถุงขนาดนี้นะค
เฮ้ยหมูล้วนอร่อย
ตื่นเต้น
ะ
อ่ะ
มากเลย
โอ้โหใหญ่มาก
ปกติ ใช่ครับ1 กิโลครับจะมีอยู่ประมาณ30 ถึง 34ลูกครับก็
อื
กินกันได้5 ถึง
ม
6คนเลยครับ
โอ้โห
อิ่มเลยอิ่มแป้เลยอ่ะ
ก็จะเป็นแบบเปรี้ยวครับ
เอาขิงไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ผมไม่กินขิง
แล้วหมูล้วนอร่อยครับ
หมูล้วนอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณมากครับหมูล้วนของเราจะเป็นเนื้อหมู 80% นะครับเป็นแบบเปรี้ยวครับ
ค่ะ
เนื้อหมู 80% ที่สำคัญของทางร้านเราอะนะครับจะไม่ได้ใส่สารกันเสียไม่ได้ใส่ดินประสิวนะครับ
เป็นดาราที่ดูไม่รีบ
<laughs> ไม่ได้ใส่สารกันเสียไม่ได้ใส่ดินประสิวก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรคนในครอบครัวทำให้คนที่เรารักทานนะ
จ้า
ราคายังไม่มาเลยค่ะ
ครับอย่างปลอดภัย
อืม
ขอบคุณนะครับ
เอาคุณพ่อคะราคายังไม่มา
ออเดอร์เข้ารัวๆขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ราคาเท่าไหร่
วันนี้ขายเท่าไหร่นะคะ
อาจจะปกติ350ครับคุณเจนนี่ในเทศกาลนี้เราลดราคาเหลืออยู่ที่250 บาทครับผม
ตอนนี้ราคายังขึ้น350ค่ะ
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวแป๊บ
ปรับสักครู่นะครับ
โอ้
พี่เราก็ไม่บอกว่า
มันไปแล้วนะ
น่าจะปรับแล้วนะครับอยู่ที่250 บาทครับ
เออไปแล้วค่ะ มาแล้วนะ250 บาท
อืม สักครู่นะครับ
นี่ไง
เป็น flash sale ครับ250โชว์ที่หน้าจอ
ไม่ต้องไปเดินงานวัดอ่ะ
ครับ ก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมครับของทางร้านของเรานะครับเป็นไส้กรอกจาก
อร่อยอร่อย
อีสานครับไส้กรอกอีสานของร้านแม่ทวีส้มอีสานครับก็
หมูจริงๆอ่ะ
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารกันเสียครับ
อืม
ไม่ใส่ดินประสิวด้วยนะครับก็เป็นแบบเปรี้ยวครับ
อืม
จะส่งจากสมุทรปราการครับก็ถ้าเป็นในกรุงเทพปริมณฑลก็ถึงภายใน 1-2 วันครับเก็บนอกตู้เย็นได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ
อืม
หลังจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะ หยุดความเปรี้ยวเลยก็ให้ลูกค้านะครับนำไปใส่ช่องแช่แข็งนะครับก็สามารถที่จะเก็บได้3
อืม
เดือนครับผม
สี่ลูกที่สี่แล้วอืม
คุณทอมดูอร่อยนะ
ก็ลูกใหญ่นะครับ
โอ้จริงๆผม
หิวอะไร
ก็
ของกินนี่
เนื้อนี่เน้นเลยนะครับก็เป็น
ชอบมากเลยอ่ะ
เนาะ
ประมาณ
อืม
อืมคุณจาวินกินไม่หยุดแล้วค่ะ
นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วคุณชวินจิ้มเองด้วยนะไม่รอเจนนี่ป้อนแล้ว
อร่อยครับอร่อยครับ อร่อยจริง
ขอบคุณจริงๆครับ
ป้าป้าเอ้ยป้าป้าว่ะพี่คะทำราคาก่อนได้ไหมคะ
ผมก็ ลุงทำราคาให้หน่อย
อุ้ย อร่อยอ่ะ
สักครู่นะครับ
อร่อยอร่อยจริง
พี่ท็อปเอากลับบ้านถุงนึงเร็ว
เหมือนมันไม่ลง
ไม่เอา เอาเลย
ตัวเองเขาให้ไหมไม่เอาหรอเอาเต็มเข้ามากินที่บ้านเขานะ
ไม่ ได้ได้ได้เดี๋ยวไว้มาใหม่มากินไส้กรอก
ไปค่ะ ป้าน้อยเอาน้ำให้แฟนเก่าเราหน่อย
เดี๋ยวนะครับมีน้องกำลังทำราคาอยู่
แฟนเก่า พี่ปาร์ตี้อ่ะนะ
น่าไม่มีอยู่ครับเลยครับ
อ๋อมีน้ำแล้วค่ะ ให้ฉันก็ได้
หิวชิมชิมเผื่อไปฝากแม่
อุ๊ยอร่อยอ่ะ นี่เรากินกันไม่หยุดเลยเหรอบูม
มึง อร่อย
อร่อย
วันนั้นหนูนั่งขายมีของกินติดกัน10แบรนด์เช้าวันเข้าห้องน้ำ
<laughs>
10แบรนด์อ่ะพี่ท็อปมาช่วยกินบ้างนะ
ได้ครับได้ครับ
พี่ท็อปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่แถวทองหล่อครับแต่ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเหมือนกันดอนเมือง
อุ้ย
ตรงไอเนี่ยฮะแกรนด์คาแนล
อืม
ตรงไปทางนี้
อืมพี่ว่าเลี้ยงแมวไหม
ไม่ได้เลี้ยง
อืม
ที่ร้านเลี้ยงหมาไหมครับ
ไม่ได้เลี้ยงครับ
แล้วเราถามกันทำไมวะ
<laughs>
หา topic คุย
เออหาเรื่องคุยอ่ะ
อืม ตะกร้าวัด700แล้วแต่ราคาคุณพ่อยังไม่มานะ
โอ้ยขอบสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะคุณพ่อ
ลุงทำได้ไหมเนี่ย
อืม
อุ้ยพ่อใจเย็น
พ่อใจเย็นครับพ่อพ่อใจเย็นนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพ่อจ๋าพ่ออย่าเพิ่งแบบพ่ออย่าเพิ่งแบบลุงทำได้ไหมครับ
มันเก็บไว้ได้นานไหมอะครับ
ปกติตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้ตื่นเต้นมากเลยปกติเราไลฟ์กันเองเนี่ยช่องของเราเล็กๆนะครับปกติไลฟ์กันเองก็หลักสิบเต็มที่ก็100วันนี้เหมือนคูณ100เท่าไปอุ้ยตื่นเต้นมากดีใจ
คุณ
ค่ะ
มากเลยครับ
โอ้โห
ขอบพระคุณจริงๆ
พี่ท็อปกดซื้อแล้วนะล่าสุด
คุณพี่ มันเก็บไว้ได้นานไหมครับเนี่ย
อืม
ถ้าเก็บนอกตู้เย็นครับจะได้7 วันครับถ้าใส่ตู้แช่เย็นนะครับช่องแช่ผักเราจะได้เดือนครึ่งครับถ้าใส่ช่องแช่แข็งจะได้3
พี่กินนะ มาที่มาเลย
เดือนครับผม
แล้วถ้ามันแกะออกมา
อืม
เอามาแบบ เวฟใช่ไหมเนาะ
เรฟเหรอคะพ่อ
เวฟหรือมันต้องทำไงครับ
ครับ อบได้ทอดได้ย่างได้ครับเวฟได้ครับ
อ๋อ
แล้วออกมาไม่หมดอย่างเงี้ยเอาไปแช่เย็นอีกก็เก็บไว้ได้1 เดือนนะครับ
ได้ครับผมเราใส่ Tupperware ใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับ
อืม อืม
เวลาจะทานเราก็เอามาอุ่นได้ครับผม
อืม
อืม
อยู่ที่สมุทรปราการนะครับส่งจากสมุทรปราการ
ตอนนี้เหมือนแอดมินน่าจะไปทำราคาลดแค่ช่องของพ่อค้าค่ะ
ครับ
ช่องของเจนนี่ยังไม่ได้ราคาเดียวกันเลยจ้ะ
อืม
ของช่องคุณเจนนี่ยังไม่ขึ้นนะครับ
กินให้คนดูขึ้นเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยดูดิ
<laughs> ครับ ร้านแม่ทวีนะครับฝากด้วยแม่ทวีส้มอีสาน
อืม
นะครับ
เปรี้ยวไหมพี่ท็อปลูกค้าถาม
เป็นแบบเปรี้ยว
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอะครับ
ครับจะเป็นแบบเปรี้ยวเปรี้ยวกำลังดีก็คือปกติเราก็จะส่งถึงลูกค้าถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็
เกิน
ใช่ค่ะเปรี้ยว
1-2 วัน ก็พอดี
ใช่ค่ะพ่อเปรี้ยวกำลังดีเลย
กำลังดี เปรี้ยวกำลังดีเนาะ
พวกหนูบอกว่าเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ
อ่ะกำลังดี แล้วเราพูดพร้อมกัน
เปรี้ยวกำลังดีค่ะพ่อพวกหนูพูดพร้อมกันเลยว่าเปรี้ยวกำลังดีอร่อยมากพ่อเชื่อไหม
ขอบคุณครับ
หนูจะกินทุกวันบุมนะเราสามคนนะไม่เคยแบบโอ้โหเมื่อกี้เปรี้ยวกำลังดีเลยครับพ่อ
ขอบคุณครับ
ลูกค้าถามว่าเปรี้ยวไหมพูดพร้อมกันแล้วว่าไม่เปรี้ยวค่ะแล้วพ่อค้า
ได้ไหมเอ่ย
พ่อบอกเปรี้ยว
บอกเปรี้ยว
เปรี้ยวได้ตอนนี้เปรี้ยวได้ละ
เปรี้ยวได้นิดนึง อ๋อเมื่อกี้คือมันคือเขาเรียกว่าเปรี้ยวเหรออ๋อ
เราลิ้นสัมผัสเราเพี้ยน
ใช่หนูนึกว่าหวานเพราะพี่อยู่ใกล้ๆ
กิโลหนึ่งก็จะ
อ่
ไง
ได้ประมาณ
อ๋
า
เป็น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อมันจบ
34 ลูกครับ
ใช่ใช่ใช่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยถ้าจะเปรี้ยวพร้อมกันขนาดเนี้ย
สีถลอกแล้วสีข้างถลอกแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้ขึ้นครับราคายังไม่ปรับ
ตะกร้า999บวกแล้วรอราคาแป๊บหนึ่งนะลูกค้า
ขอบคุณครับรอราคาสักครู่นะครับ
เผ็ดไหม
ตอนนี้น้องกำลังปรับอยู่นะครับไม่รู้ได้เปล่าจะพยายามทำให้ไวที่สุด
ได้ค่ะพ่อ
297 เหลือที่297ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อร่อยอ่ะบิวกินไม่
จะจาก
อร่อย
ได้อ่ะ
ที่ 2250
ใช่นี่ผมพอแล้วเกินงบแล้ว
เฮ้ยพี่ต้องกินเยอะๆนี่พี่ต้องกินให้หมดจานเนี่ยคนจะได้เชื่อ
ลูกค้ารอนาน
พรุ่งนี้
ไม่ทำเลยไม่ไหว
เรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อยเลยนะพรุ่งนี้
รอกดค่า
อันนี้มีไปไหนต่อ
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีหรอกครับกลับแล้วพอแล้ว
โอ้ยดีจังเลย
ครับก็ไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกสูตรหมูล้วนนะครับไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันบูดครับก็
นั่งไลฟ์
8 ชั่วโมง
ส่งจากสมุทรปราการนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ใกล้กันกรุงเทพปริมณฑลก็ถึง
อืม
ภายใน 1-2 วันแต่ถ้าจังหวัดห่างกันหน่อยก็ขอเวลาเดินทางเพิ่มอีกสัก 1-2 วันนะครับก็เราก็เป็นร้านเล็กๆครับแม่ทวีส้มอีสานก็พยายามที่จะรักษาคุณภาพมาตรฐานอย่างเงี้ยครับวันนี้ได้โอกาสที่จะมาเหมือนกับเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นก็ต้องขอบคุณเทศกาลของคุณเจนนี่ด้วยนะครับ
ค่ะ พ่อจ๋าพ่ออาจจะต้องบอกแอดมินว่าเหมือนตอนนี้แอดมินอะไปตั้งค่าให้ช่องของพ่ออะลดราคาแต่ว่าช่องอื่นไม่ลดนะจ๊ะ
ที่เปิดโอกาสให้เรา ครับ ลุงคุณตั้งแค่ช่องเราหรือเปล่าครับช่องอื่นไม่ลด
ใช่
297อะเขาบอกว่า297
มันโชว์อยู่ที่297
มันต้องตั้งทุกช่องอะจ้ะพ่อ
ต้องตั้งทุกช่องนะครับ
บอกว่าทุกช่องทางอะจ้ะ
อ้าว ผมตั้งแล้ว
ทุกช่องทางครับ
ไม่ไหวแล้ว
ได้
ทำอะไรก็ได้ไลฟ์สดอย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้เดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวกินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยว
แต่อยู่ๆพี่อยากจะไปใส่วิกนั้นตกใจ
อยู่ดีพี่ใส่วิกเดินมานั่ง
เออ
ได้
ฮาเลยนะ
เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับแอดมิ
ไป
อร่อยเนาะไปละ
นกำลังน้องกำลังดูอยู่
อร่อยไปแล้ว
เราขอบคุณมากค่ะเจอกันนะครับพี่ท็อป
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ มากครับ
ค่ะ
เอาไว้มาใหม่นะ
ตะกร้าฮอตไปแล้ว
ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
แม่ แม่ไว้พาพี่ท็อปมาใหม่นะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆ
ไม่พ่อยังไม่อย่าเพิ่งขอบคุณพ่อยังไม่ได้ขายเลยพ่อ
ไม่ใช่